เพียง ยี่สิบห้า บาทก็สามารถแก้ปัญหากระเบื้องยางเผยอแบบนี้ได้นะครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมหมอแมวจาก DOCMAW Channel คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหากระเบื้องยางเผยอแบบนี้ สำหรับใครที่ปูกระเบื้องยางนะระยะเวลานานๆแล้วนะครับ มันก็อาจจะเปิดแบบนี้ได้ ซึ่งมันอันตรายมากเลยนะ ถ้าเดินไปเดินมาเราอาจจะไปเตะตามขอบมุมของกระเบื้องทำให้บาดเจ็บได้ ดังนั้นวันนี้เราจะมา ดูวิธีแก้ปัญหากันนะครับ ว่าจะทำยังไง ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้ ที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง นี่เลยครับ กาวยางครับ จากร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านก็ได้ ลองไปหาดู แต่ถ้าใครไม่รู้จะซื้อที่ไหน เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์เอาไว้ทางด้านใต้คลิปนะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันได้ หรือจะทักมาหาผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสั่งให้ส่งถึงบ้านเก็บเงินปลายทางครับ ต่อมาไม้กวาดครับ เอาไว้ใช้กวาดพวกเศษฝุ่น อุปกรณ์ตบ อุปกรณ์ป้องกันตัวเอง พวกถุงมือแว่นตา แต่ถ้าไม่มีก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับ เวลาที่เราจะทากาว เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเราได้นะ อันสุดท้ายที่สำคัญเลยก็คืออุปกรณ์สำหรับ ทับ กระเบื้องให้มันติดกับพื้นนะครับ อาจจะเป็นเขียงเป็นกล่องที่มีน้ำหนักมากๆสักหน่อยนะ เอามาวางทับตำแหน่งที่เราทากาวเพื่อให้กระเบื้องกับ กับพื้นปูนเนี่ยมันยึดติดกันแน่นนะครับ แต่สำหรับผมผมใช้นี่เลยครับ ถังแก๊ส นี้ก่อนอื่นเรามาทำความสะอาด ทางด้านใต้กระเบื้องกันก่อน กวาดเศษฝุ่นออกให้หมด ถ้าเช็ดถูได้ก็ดีครับ กวาดออกมา แกะกาวออกมาครับ นี่ผมใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะ พร้อม เปิดครับ ทำการเปิด นี่ เสร็จแล้วก็เทเข้าไปเลย บีบใส่เข้าไปที่ใต้กระเบื้อง ไม่จำเป็นต้องแบบใส่ทั้งแผ่นนะ เอาแค่พื้นที่ที่เราคิดว่าเราจะใช้ก็พอ รอสักครู่ ประมาณ ห้า นาทีครับ ประมาณ ห้า นาที พอครบ ห้า นาทีแล้ว เราก็กดครับ กดให้ชิ้นงานมันแนบสนิทกัน เห็นไหม กดนะครับ กดไว้ ในขั้นตอนนี้ก็อาจจะหาอะไรหนักๆมาวางทับได้ครับ